โคตรรวยลิซ่าBLACKPINK เป็นเจ้าของบัตรเครดิตนี้ แฟนๆรู้ถึงขั้นอึ้ง ไม่รวยจริงทำไม่ได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับลิซ่าBLACKPINK ก่อนหน้านี้เธอได้ไปปรากฏตัวในคลิป vlog ของจีซู โดยทั้งคู่ได้ไปที่ร้านไวน์และได้ลองชิมติดใจเป็นอย่างมาก จึงซื้อ และในจังหวะที่ลิซ่ากำลังจะจ่ายเงิน แฟนๆสังเกตเห็นบัตรของลิซ่า บอกเลยว่าตาแตกสุดๆเลยค่ะ เพราะบัตรนี้คือ Limited Edition Hyundai Black Card 3 มีให้เพียงเฉพาะคนเกาหลี 0.05% ที่ได้รับเชิญให้ใช้บัตรนี้เท่านั้น และลิซ่าก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ บัตรเครดิตสุดพิเศษนี้จะต้องเป็นระดับ VVIP เกาหลี โดยมีค่าใช้จ่าย 2 ล้าน KRW หรือประมาณ 1,700 ดอลลาร์ ขึ้นไปต่อปีในการเป็นสมาชิก และเป็นบัตรที่ไม่จำกัดวงเงินค่ะ